กี่โมงวะเนี่ย
เอาเฮ้ยป้องมาเช้าจังนะมึง
เออดิ
ขยันเว้ย
ก็อาจารย์รับฉลากเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอ
แล้วแว่นนะ
ไม่รู้ว่ะ
ไปวะแม่งสาย
มามามา
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย
สายตามเคยนะมึงไอ้แว่น
โอ้รถติด
ไปรีบไปเถอะเร็ว
มามามา
สายตลอด
อ่ะสวัสดีนักศึกษา วันนี้หัวข้อหนังสั้นของเรามีสี่หัวข้อ ก็มีรอยยิ้มของพ่อ เท่พอเพียง แล้วก็รักนะครับ ให้นักศึกษาแบ่งกลุ่ม
เฮ้ย หัวข้ออะไรดีวะ
กลุ่มละสามคน
กูว่าเท่มันยาก
แล้วก็ให้ตัวแทนของกลุ่มออกมาเลือกจับฉลากว่าจะได้ทำหัวข้อไหน
เออง่ายสุด รักอะ
เชิญครับ
คิดเหมือนกูเลยเหมือนกันแล้วมึงอะว่าไง
กูไม่รู้ว่ะจับฉลากเว้ยแล้วแต่ดวง
เออ งั้นมึงไปแล้วกัน เฮ้ย จับดีๆนะเว้ยกูไม่เอาหัวข้อเท่นะ
เออ เอาไงวะเนี่ยได้บทเท่มาเนี่ย
โถ่เว้ยกูบอกเลยว่า ว่ากูไม่เอาหัวข้อเนี้ยแล้วมึงจับมาได้ไงวะ
เอาไงแว่น
กูว่ากูยังไงก็ได้แล้วแต่พวกมึงอะ
พวกมึงจะให้กูทำเดียวใช่ไหมเนี่ย
ก็มึงเป็นคนจับมาได้อะมึงก็ทำไปดิ
งานวันนี้ไงก็กลับก่อนดีกว่าวะโอเคว่ะแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็โทรมาบอกอีกทีแล้วกัน
เออไป เฮ้ยเจ งานเสร็จแล้วว่ะอยู่ไหนวะ เหรอ เออ ไปคนเดียวก็ได้ โอเค
อ่ะมาดู
เออเจ บทไม่ผ่านว่ะ จานถามถามอย่างเดียวเลย กูไม่ตอบอะไรเลย
จุดมุ่งหมายของคุณคืออะไร
ก็เป็นแบบว่า
character ของตัวแสดงของคุณเป็นไงบ้าง ผมว่าหนังของคุณเนี่ยมันยังไม่ผ่านนะ ผมให้คุณไปทำมาใหม่ถึงวันพรุ่งนี้เที่ยง ถ้าคุณไม่ทำมา โปรเจกต์นี้คุณไม่ผ่านแน่
แล้วก็ให้กูไม่ผ่านเนี่ย ทำไงวะเนี่ย
เฮ้ยจริงดิอาจารย์นะส่งวันไหน
ส่งพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงค่อยไปแก้ใหม่ ไม่งั้นพวกเราไม่จบ
เออเออเดี๋ยวรีบไปเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ ป้าเหรอ เย็นนี้ว่างป่ะครับ ไปเที่ยวพี่ไหม อ๋อว่างใช่ไหมครับ งั้นเย็นนี้เจอกันนะ บ๊ายบายจุ๊บ
ทำไมเจมาช้าจัง
โอ้โทษทีนะจ๊ะพี่ติดธุระ เออว่าไงป้อง
งานเสร็จแล้วว่ะไปส่งกูป่ะ
เฮ้ยกูไม่ว่างว่ะ กูอยู่กับแม่ ทำธุระอยู่
แม่บ้าน
เออแค่นี้ ฮัลโหล อ่าป้องเหรอ กูว่าจะโทรหาพอดีเลย อาจารย์ว่าไงวะ
ไม่ผ่านว่ะ
เฮ้ยจริงดิ แล้วอาจารย์นะส่งวันไหนอะ
ไม่แก้ตรงที่เที่ยงไม่เกิน
เออเออเดี๋ยวกูรีบไปเลย
ชีวิตคนเราก็มีแค่นี้ ใกล้ตะวันขึ้น แล้วก็ตกลง ดูให้ดีอย่าให้ตกทรงเดชถ้าตกลงน้ำคงลำบากที่จะงมตะวันตกดิน อีกไม่นานก็คงจะโผล่ขึ้นมา ตะวันตกน้ำน้ำจะพายไฟดับไม่กลับคืนตื่นขึ้นมาก็ไม่อาจพบตะวัน
ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะ
ความฝันก็ลบเลือน
อ๋อพี่อยู่ห้องเพื่อนอ่ะ พี่ทำงานอยู่ ไม่ว่างเลย เป็นวันหน้าได้ปะ
ชีวิตใครใครดังตะวันตกน้ำ
ไม่ใช่ไม่รัก แต่พี่ทำงานอยู่
คนไม่ใช่ปลาจะหายใจได้ไง
งั้น
ดูให้ดีก่อนจะก้าวอย่างเดินถ้ามัวเพลิดเพลินมักจะตกน้ำตายตะวันตกดิน
พี่ขออยู่กับเพื่อนแล้วกัน
อีกไม่นานก็คงจะโผล่ขึ้นมา ตะวันตกน้ำน้ำจะพายไฟดับไม่กลับคืนตื่นขึ้นมาก็ไม่อาจพบตะวันความ
เฮ้ยเที่ยงเที่ยงเฮ้ยเฮ้ยส่งงาน
ชีวิตคนเราก็มีแค่นี้ ใกล้ตะวันขึ้น แล้วก็ตกลง ดูให้ดีอย่าให้ตกทรงเดชถ้าตกลงน้ำคงลำบากที่จะงม ตะวันตกดิน อีกไม่นานก็คงจะโผล่ขึ้นมา ตะวันตกน้ำน้ำจะพายไฟดับไม่กลับคืนตื่นขึ้นมาก็ไม่อาจพบตะวันความฝันก็ลบเลือน
เฮ้ยอยู่ฮะ เอาไงดีวะจานไม่อยู่ว่ะ
เออว่ะผมก็เสียดายว่ะอุตส่าห์ทำงาน
แต่เราที่ดีสุดแล้วเว้ย
ช่างมันเถอะ
เออน้องแบงค์มาไป
งั้นเรากลับกันดีกว่าวะ
เออ เฮ้ยอาจารย์เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์
อาจารย์ อาจารย์ก็ไม่เห็นเราหรอวะ
เราทำดีที่สุดแล้ว
พวกเธอทำอะไรกันอ่ะ อาจารย์
ชีวิตคนเราก็มีแค่นี้ คล้ายตะวันขึ้น แล้วก็ตกลง ดูให้ดีอย่าให้ตกทรงเดชถ้าตกลงน้ำคงลำบากที่จะงมตะวันตกดิน อีกไม่นานก็คงจะโผล่ขึ้นมา